สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการเช่นเคยนะครับผม นี่ครับวันนี้ข้างหลังผมครับเป็น Toyota revo สองจุดสี่ J Plus ครับ ตัวออโต้ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้ได้เป็น Z Edition ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนิดนึง นี่ครับผมคันนี้ครับเป็น Toyota revo สองจุดสี่ J Plus ครับ เกียร์ออโต้ครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับย้ำครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท บอกกันตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมแล้วคันนี้ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมกับบอกเงื่อนไขรายละเอียดด้วยนะครับผมนะ คันนี้เดี๋ยวพาดูรอบคันเลยครับ แล้วก็พูดไปพร้อมๆกันเลย ตัวนี้ครับสิ่งที่จะได้ก็คือ ประกันเครื่องเกียร์ครับสองปีนะครับ สองหมื่น โลนะครับผมอันนี้ซ่อมศูนย์โตต้าได้แน่ๆนะครับ รวมถึงครับ บริการหลังการขายครับ เป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างแล้วนะครับผมเนี่ยได้แบบนี้เลย รวมถึงครับ ของเราครับมีรถสไลด์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ต้องมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศให้อยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วดูสภาพโดยรวมครับสวยๆแบบนี้ครับคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับผมเนื่องเนื่องจากว่าตัวไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะตัวเลขไมล์เนี่ยไม่เยอะเลยไมล์หลักหมื่นครับคันนี้บอกเลยไมล์หลักหมื่น นี่ครับแล้วที่สำคัญครับของเราครับมี ในเรื่องของ warranty ประกันในนี้ให้นะครับผมในส่วนของ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับเลขเครื่องไม่ตรงนะครับกอไม้นะถ้าตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับคุยกันแบบนี้อันนี้ประตูปิดไว้ไม่สนิทนะครับเดี๋ยวจะคิดว่ารถ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่านี่ นี่ครับผมจริงๆมันเป็นแบบนี้นะ สนิทปกติดี เดี๋ยวพาดูภายในสักนิดนึงครับตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับตัว J ตัวนี้ มันไม่มีปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะ ก็เทียบเท่ากับตัว J นะครับตัวนี้นะ พวงมาลัยครับ นี่นะจะไม่ใช่จะไม่ได้ตัว multifunction ไปนะครับ แต่จะได้เป็นจอ touch screen แทนนะครับในส่วนของตัวนี้ครับได้เป็นจอ touch screen แทนครับเกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมโหมด Eco ก็โหมด Power นะครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึง ตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับอันนี้เบาะค่อนข้างสวยเรียบร้อยดีเลยนะฮะ ซอกอะไรต่างๆเดิมหมดครับสวยครับคันนี้ คิดว่าน่าจะมีเจ้าของในเร็วนี้และที่สำคัญอันนี้ให้ดูเลขไมล์เลย ห้าหมื่นนะเลขไมล์ห้าหมื่นนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าหน้าตาแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม เหมือนต้นคลิปจะพูดผิดไปว่าเป็น J พัทนะครับผมอันนี้ อันนี้ก็เทียบเท่ากับตัว J นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะฮะ โอเคครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นี่นะครับผม ห้องเครื่องครับอันนี้ได้เดิมนะครับผมนี่นะ คงคานอะไรได้เดิมเลยอันนี้นะครับลูกศร ชัดนะครับมองเห็นง่ายนะฮะเนี่ยหลักฐานมองเห็นง่ายชัดเลย นะครับนี่ฮะ ตัวปั๊ม เอ บี เอส นะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับ นี่นะซีลเครื่องแห้งสนิทครับผม ดูแล้วนายเติมมาแล้วนะฮะมีหมดครับแล้วนี่ดูแอร์ครับ ตรงนี้รู้เลยนะเหงื่อออกข้อแบบนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน อ่ามาเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับในรถแล้วกันนะให้เสียงมัน ชัดๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ก็อ่าครับผมครับอยู่ของเซลเจี๊ยบนะครับนี่นะ คันนี้ครับอ่ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็น Toyota revo สองจุดสี่ นะครับ ได้เป็นตัว เอ็น ที นะครับผมก็เทียบเท่ากับตัว J นะฮะก็อย่างที่บอกครับตัวพวงมาลัยก็จะไม่ได้เป็น multifunction นะแต่ตัวนี้ได้เป็นจอ touch screen แทนและได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับเหมือนเดิมสองปี สองหมื่น โลครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการครับมีบริการรถสไลด์นะครับของของเรามีรถสไลด์ของตัวเองก็ส่งฟรีทั่วประเทศเช่นเคยนะครับผมรวมถึงครับรับประกันเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังในเครื่องไม่ตรงกอไม้อะไรต่างๆครับถ้าตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนแล้วกันคุยกันแบบนี้เลยนะครับผมนี่อ่ะบรรยากาศในรถก็เป็นประมาณนี้อยู่ในรถจริงๆนะครับผมมีตัวตนชัดเจนครับตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็แนะนำกันอย่างหนึ่งช่วงนี้มีอาชีพเยอะครับก็ เวลาโอนมัดจำหรือโอนอะไรเนี่ย ของผมเนี่ยจะโอนผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับจะไม่โอนผ่าน บัญชีบุคคลนะครับผม เรื่องเดียวเลยนะฮะเพราะว่าโดนกันเยอะเหมือนกันนะเอารถ ก๊อปรูปรถไปมั่งอะไรไปมั่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับของผมจะโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการมัดจำรถไว้นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับผมออปชั่นคุ้มไมล์น้อยคันนี้ น่าจะ มีเจ้าของเร็วๆนี้ครับดูแล้วเพราะไมล์น้อยมาก นะไมล์หลักหมื่นเลยก็ลองดูครับใครที่กำลังมองหารีโวอยู่ ทักมาหาผมได้เลยเนาะมีหลากหลายออปชั่นให้เลือกครับแต่ตอนนี้เขาบอกไว้ว่าราคาไม่ได้ ลงอย่างที่คิดไว้นะฮะหลังปีใหม่มาราคาค่อนข้างขยับขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่ารถในตลาดเนี่ยที่สวยๆได้น้อย นะครับผม อันนี้ต้องคุยกันแบบนี้ก่อนรถที่มันสวยๆเนี่ยมันมันมีไม่เยอะ ราคามันเลยขยับขึ้นมานะครับผมถามว่าถูกๆมีไหมมีครับ แต่ของเราไม่ได้เอาเข้ามาแค่นั้นเองนะฮะก็จะมีราคากันประมาณนี้แหละ สามปลายสี่กลางนะครับผมสี่ต้น นะลองดูครับใครที่กำลังมองหารถมือสองที่มีวารันตีรับประกันหลังการขายแบบนี้ครับผมผมดูแลให้อยู่แล้วนะส่งไปหลายคันแล้วนะก็อยากให้ได้รถดีๆไว้ใช้กันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ